สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปีหกห้าของหุ้น bts นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการของหุ้น bts ในไตรมาสล่าสุดนะครับ ก็คือไตรมาสหนึ่งปีหกห้านะครับ หรือว่าไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ทับหกห้านะครับ ก็คืองบผลประกอบการของหุ้น bts เนี่ย ปฏิทินงบผลประกอบการของเขามันก็จะไม่เหมือนหุ้นปกติทั่วไปนะครับ ที่ไตรมาสหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของปีนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าของหุ้น bts เขาก็จะมีการขยับขึ้นมาอะไรแบบนี้ ซึ่งอย่างไตรมาสที่แล้วนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาก็จะนับเป็นไตรมาสสี่ปีหกสี่นะครับ ในขณะที่ในส่วนของบริษัทอื่นๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นไตรมาสหนึ่งปีหกสี่อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับเรามาพูดกันถึงงบผลประกอบการในไตรมาสล่าสุดของเขาก็แล้วกันนะครับ ก็คือไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ทับหกห้าแล้วกันนะครับ จะเรียกประมาณนี้เนาะ ก็คือในช่วงงบผลประกอบการตั้งแต่เดือนเมษายนมาจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหรือในช่วงไตรมาสสองปีหกสี่ของบริษัทอื่นๆนะครับ เอ่อ ด้วยความที่หุ้น bts เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่น่าจะได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า รองลงมาจากในส่วนของกลุ่ม สายการบินกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจะถามว่าเขาได้รับผลกระทบโดยตรงมากๆไหม มันก็ตอบได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าในช่วงแรกๆที่โควิด สิบเก้า มันเริ่มระบาดนะครับ ยาวมาจนถึงประมาณเฟสสองนี่แหละนะครับ เข้าใจว่า bts เนี่ยก็ยังมีผู้โดยสารยังมีคนไปใช้บริการค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับ ด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังมองว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยยังเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่านะครับ ยังคิดว่าอาจจะไม่ คืออาจเราอาจจะไม่ติดก็ได้อะไรแบบนี้ คือตอนนั้นมันยังไม่ได้แบบ ติดกันแบบมั่วซั่วแบบนี้นะครับ คืออยู่ดีก็ติดอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยมีผลทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ยังใช้บริการของ bts อยู่นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมไล่ดูรายได้ของเขานะครับ ในปีหกสองเนี่ย คือมันเป็นปีที่เขาไม่ได้มีวิกฤตโควิด สิบเก้า นะ รายได้รวมของตัวบริษัทนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่แปด ล้านบาทนะครับ พอเราไล่มาดูในส่วนของปี หกสาม ปี หกสาม มันก็จะเป็นช่วง เอ่อ เดือนเมษายนปี หกสอง นะครับ มาจนถึงเดือนมีนาคมปี หกสาม ซึ่งโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเริ่มระบาดช่วงประมาณต้นปี หกสาม นะครับ เข้าใจว่าประมาณปลายเดือนมกราคมกุมภาพันธ์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่มันระบาดหนักก็คือน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมปี หกสาม อะไรแบบนี้นะ ในช่วงตรงนั้นนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าตอนนั้นน่ะ หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มสายการบินเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ เริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ยว่ากลุ่มนี้โดนแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในปี หกสาม นะครับ ของหุ้น bts เนี่ยตอนนี้จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะ เพราะว่า มันก็จะเป็นงบผลประกอบการในปี หกสอง ซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับ มันจะมีของปี หกสาม ก็คือไตรมาสเดียวนะครับ ก็คือไตรมาสหนึ่งปี หกสาม แต่ว่ามันจะเป็นไตรมาสสี่ปี หกสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการปี หกสี่ นะครับ ซึ่งมันก็คืองบผลประกอบการปี หกสาม ส่วนใหญ่นั่นแหละนะ มันก็คือช่วงเดือนเมษายนปี หกสาม นะครับ ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปี หกสี่ เราก็จะพบว่ารายได้รวมของตัวบริษัทนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ซึ่งถือว่ารายได้ของตัวบริษัทก็ค่อนข้างอยู่ในระดับประมาณปกติของเขานะครับ เพราะว่าในช่วงปี หกสาม ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันจะอยู่ช่วงประมาณเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับของโควิด สิบเก้า อะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นคือคนส่วนใหญ่ก็ยัง โดยสาร bts อยู่นะครับ คือเรายังเห็นภาพ bts เนี่ยยังหนาแน่นอยู่เลยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลที่ทำให้เนี่ยรายได้ของหุ้น bts ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ประกอบกับเขามีรายได้พิเศษเข้ามาด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้รายได้โดยรวมของเขามันก็ยังไม่ได้เสียทรงมากนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาสล่าสุดของเขานะครับ ก็คือไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ทับหกห้า นะครับ หรือว่าไตรมาสหนึ่งทับหกห้านั่นเองนะ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดสามสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะพบว่ารายได้จากการดำเนินธุรกิจหลักของเขานะครับ อยู่ที่ แปดพันสามสิบเก้าจุดเก้าสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรายได้อื่นๆอีกนะครับ จำนวน ห้าร้อยสิบสองจุดสามเก้า ล้านบาท ซึ่งก็จะมีในส่วนของรายได้พิเศษนะครับ ที่เกิดจากการขายที่ดินที่ธนาซิตี้นะครับ จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท รวมกันแล้วนะครับ รายได้รวมของหุ้น bts ในไตรมาสนี้ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดสามสอง ล้านบาท โดยคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิ สองจุดเก้าแปด ล้านบาท กำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้นะครับ เมื่อนำมาเทียบกับในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ก็คือปี หกสาม มันก็จะเป็นในส่วนของไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นนะครับว่ากำไรสุทธิในไตรมาสล่าสุดนี้นะครับ ไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ทับหกห้า นะครับ ไตรมาสนี้แหละที่ผมคุยอยู่นะครับ มีกำไรเพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยสิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งตามที่ผมเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็พบว่าในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ มันมีในส่วนของผลการขาดทุนของบริษัทร่วมนะครับ ซึ่งหุ้น bts เนี่ยก็ต้องรับด้วยอะไรแบบนี้ มันก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของหุ้น bts นะครับ ในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย กำไรก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอามาเทียบกันเนี่ย ในไตรมาสล่าสุดของปีนี้มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาตามที่เราเห็นนั่นเอง ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของยอดขายที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่ารายได้จากธุรกิจหลักของเขาเนี่ย ในไตรมาสล่าสุดนี้นะครับ ก็ลดลง สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งพอรายได้ตรงนี้มันลดลงนะครับ มันก็มีผลทำให้ อ่า ต้นทุนของตัวบริษัทเนี่ยก็ลดลงด้วยนะครับ ซึ่งในไตรมาสล่าสุดนี้ก็ลดลง ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของรายได้รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ในไตรมาสล่าสุดนี้ก็ลดลง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาทีนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าในไตรมาสล่าสุดนี้นะครับ รายได้ของหุ้น bts ก็ลดลงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของรายได้จากธุรกิจหลักของเขานะครับ แต่ว่าอย่างไตรมาสนี้เขาก็ดีตรงที่ว่าเขามีกำไรพิเศษนะครับ จากการขายที่ดิน ประกอบกับไตรมาสนี้นะครับ บริษัทที่เขาร่วมทุนด้วยเนี่ยไม่ขาดทุนด้วยนะครับ ไม่เหมือนในช่วงไตรมาสเดียวกันของปีที่ผ่านมาซึ่งมันก็เลยมีผลทำให้ฐานในการเปรียบเทียบของเขานะครับ มันค่อนข้างต่ำ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของหุ้น bts นะครับ มันดีหรือไม่ดีอันนี้ผมไม่มั่นใจ อาจจะเป็นในเรื่องของ มันก็ทำให้เหมือน bts เนี่ยมีความได้เปรียบนะครับ ทำให้ อ่า กำไรของตัวบริษัทเนี่ยมันเติบโตขึ้นแบบมีนัยยะสำคัญนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมาเจอเฮ้ยกำไรสุทธิเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาถึง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็อาจจะมองว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูในรายละเอียดนะเราจะเห็นแล้วว่า อ๋อ ในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย บริษัทร่วมทุนของเขามันมีขาดทุนอะไรแบบนี้มันก็เลยมาส่งผลให้ทำทำให้กำไรสุทธิของหุ้น bts นั้นลดลงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าในไตรมาสล่าสุดนี้ในปีล่าสุดนี้บริษัทร่วมทุนของเขามันไม่ได้ขาดทุนอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็พูดยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของขาดทุนสะสมกันบ้างนะครับของหุ้น bts เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวบริษัทก็ขาดทุนมาโดยตลอดเลยนะครับซึ่งในไตรมาสล่าสุดเนี่ยขาดทุนสะสมก็ลดลงนะครับอยู่ที่ หกพันสามร้อยหกสิบหกจุดศูนย์เก้า ล้านบาทนะครับ สำหรับขาดทุนสะสมนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเกิดความสงสัยเนาะว่าหุ้น bts เนี่ยเขาก็มีกำไรมาโดยตลอดทำไมตัวบริษัทถึงขาดทุนสะสมอะไรแบบนี้นะครับ เข้าใจว่าเริ่มขาดทุนสะสมเมื่อปีห้าเก้าหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ ก็เกิดจากนะครับการที่ตัวบริษัทเนี่ยเขามีการการขาดทุนสะสมจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการสำรองเผื่อหนี้สงสัยว่าจะศูนย์แล้วก็รวมไปถึงการสำรองเผื่อการด้อยค่าของสินทรัพย์นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี้ยมันก็จะเป็นการขาดทุนสะสมทางบัญชีของเขานะก็คือเหมือนเขามีการสำรองอะไรต่างๆเหล่านี้สำรองไปสำรองมาก็กลายเป็นว่าทำให้กำไรสะสมเนี่ยมันหายไปจนมันติดลบนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันส่งผลกระทบอะไรต่อตัวบริษัทไหมนะครับอันนี้ผมก็มองว่ามันก็น่าจะส่งผลกระทบเนาะในเรื่องของ อย่างแรกแหละความน่าเชื่อถืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ การที่ตัวบริษัทไม่มีกำไรสะสมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยโอเคเนาะซึ่งการที่เขาสามารถที่จะเริ่มล้างขาดทุนสะสมของเขาออกไปได้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของหุ้น bts นะครับ โอเคครับรายละเอียดต่างๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะหรือถ้ามีเพิ่มเติมอีกทีเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน เราข้ามมาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น bts นะครับก็เป็นขาลงด้วยความที่คือนักลงทุนเนี่ยเขาจะมองไปที่อนาคตตลอดใช่ไหมครับ คือ ผมเข้าใจว่าราคาของหุ้น bts เนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นขาลงตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็เขามองว่ามันน่าจะส่งผลกระทบต่อตัวบริษัทของเขาอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยก็มีการเทขายออกมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับพอราคามีการเด้งขึ้นเนี่ยไปชนแนวต้านที่สำคัญไปชนตรงเส้น เอ็ม เอ สำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้น เอ็ม เอ สองร้อยวันเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าวันอะไรแบบนี้นะครับนักลงทุนก็จะมีการทยอยขายออกมาอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ ตัวราคาแนวโน้มราคาเนี่ยก็ยังเป็นขาลง เพราะว่าเวลามันมันปรับตัวลงมาแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการสร้าง new low ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มันก็เป็นการ confirm นั่นแหละว่าหุ้น bts ก็ยังเป็นขาลงอยู่เลยอะไรแบบนี้ โดยที่ราคาของหุ้น bts ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งต้องยอมรับว่าเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ราคาของหุ้น bts เนี่ยก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ซึ่งต้องใช้คำว่า rebound นะ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าหุ้น bts นะครับจะสามารถปรับตัวของราคาเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าขึ้นไปยืนได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่แนวโน้มราคาของหุ้น bts จะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ราคาของหุ้น bts ก็มีการขึ้นไปยืนเหนือบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าก็คือยืนไม่ได้นะครับ ก็หลุดลงมาเนาะ ก็ตามที่เราเห็นเลย ซึ่งตอนนี้ถามว่า น่าสนใจไหมถ้าเราจะเข้าไปตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเก็งกำไรก็ดีนะครับ ในส่วนของการลงทุนก็ดี แต่ว่าในส่วนของการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าราคามันก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วอะไรแบบนี้ แต่ในส่วนของการเก็งกำไรเนี่ยก็อยากจะให้พิจารณาตรงในส่วนของเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้ราคามันก็เริ่มที่จะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ โดยถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะทะลุผ่านตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันได้เนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะย่อลงมานะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้าง new low ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าราคาสามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ราคานะครับจะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ หรือว่าตรงบริเวณ เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์อะไรแบบนี้นะครับสำหรับหุ้น bts ซึ่งมันก็ต้องพิจารณากันไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า คือด้วยความที่ราคาของหุ้น bts มันก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างต่ำแต่ว่ามันก็ยังมันยังมีแนวโน้มของการเป็นขาลงนะครับ มันก็เลยทำให้เรายังมองว่าเฮ้ยมันยังมีความเสี่ยงอะไรแบบนี้ ก็คิดว่าก็ลองไปดูเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ ชอบในหุ้น bts หรือว่าใครที่เห็น ช่องที่จะทำกำไรของหุ้น bts ได้เนาะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าราคาของเขาก็ปรับตัวขึ้นมาพร้อมๆกับวอลลุ่มที่ปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลาซะยาวเลยตอนแรกว่าจะพูดอะไรสั้นๆนิดนึงนิดเดียวนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ